สวัสดีพี่ๆทั้ง 3 ท่านนะครับที่อยู่ คุยกันในส่วนของ UEFI Box นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ การนะครับการแก้ไขนะครับ ตัว F5 F7 นะครับ F9 พวกนี้นะครับที่มีอาการนะครับ เดี๋ยวซูมให้นะครับเห็นไหมครับ มีการแจ้ง Error นะครับ Error แบบนี้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยเม็ดนะครับก็คือเครื่องก็จะมาอาการค้างโลโก้นั่นเองนะครับผมค้างโลโก้นะครับ อันดับแรกพอเครื่องมาถึงมือเราเนี่ยให้เราทำการ backup นะครับ backup ในส่วนของค่านะครับ ROM อะไรต่างๆไฟล์ค่าสัญญาณนะครับด้านบนนะครับปรับ clock เป็น 48 นะครับไอตัวนี้ bandwidth ก็ 1 นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทำให้พอร์ตมันค้างนะครับทำให้พอร์ตมันค้างก็ใช้ MRT ก็ได้หรือ NCK ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับทำให้พอร์ตมันค้างนะครับสังเกตว่าผมจะทำให้พอร์ตมันค้างนะครับกดเช็ค info นะครับไม่ต้องกด format กด info แล้วก็เสียบสายแล้วเดี๋ยวมันก็จะค้างเองนะครับ พอพอร์ตมันค้างเราก็มาทำการนะครับ read ไฟล์นะครับตัวนี้ read 1 จิกนะครับ1 จิกนะครับ read แบบ manual ตัวนี้1 จิกนะเดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ read ก่อนนะครับ read เลือกเป็น1 จิกนะครับ1 จิกนะครับแล้วก็กด read นะครับ แล้วก็กด read ด้านล่างนี้นะครับนะกด read นะครับกดดีๆดู เมาส์ดีๆนะครับถ้าเผลอไปกด erase นี้จบเกมนะครับ IMEI หายนะครับอย่าลืมนะครับกด read เสร็จแล้วนะครับก็มา read เป็น partition นะครับในส่วนของหน้า2ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ มาให้ดูนะครับ ครับมา read เก็บค่าไฟล์สัญญาณนะครับแบบ partition ก็คือกดที่คำว่า user area part นะครับ แล้วก็ไล่ติ๊กนะครับที่มันเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พี่ๆลองดูเอา Protect 1 Protect 2 มาด้วยนะครับ NV Data นะครับ NVFS นะครับเอามาหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ ไฟล์ Security ที่เป็นสีแดงนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับที่เรา read A5S นะครับ ก็ตัวนี้ก็ read ไว้เหมือนกันครับกด แล้วก็กด read ด้านล่างนี้นะครับกด read นะครับ พอกด read เสร็จนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการแก้ไขนะครับ <coughs> ตัวนี้ยังเห็นได้ว่า มัน error นะครับนะครับมัน error ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการนะครับแก้ไขตรงนี้ครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ EMC partition นะครับ ทำการติ๊ก3อันนี้เลย4อันนี้เลยนะครับ ติ๊กให้หมดนะครับ เรากดไว้ครับผมกด yes ครับ อย่าลืมนะครับพอร์ตต้องค้างด้วยนะครับ ถ้าพอร์ตไม่ค้างเนี่ยมันจะไม่สำเร็จนะครับ หลังจากเขียนเสร็จแล้วนะครับ เรากดเช็ค info อีกครั้งหนึ่งครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีdevice partition complete ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ device partition complete ตัวเนี้ย แต่ตัวนี้จะยังไม่หายนะครับ ตัวนี้ยังไม่หายให้เราทำการนะครับ EMC Factory Erase นะครับ ลบไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะทำการ พวกนี้ reset หรือว่าfactory reset อะไรพวกนี้ครับ ให้พี่ๆนะครับ backup ค่าไฟล์สัญญาณไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ กดคำว่า erase นะครับ erase อยู่ด้านล่างนี้นะครับ erase นะครับ กด yes ครับ มันก็จะทำการล้างเม็ดให้เรานะครับ พอล้างเม็ดเสร็จนะครับ กด info ดูอีกครั้งหนึ่งครับ แน่นอนนะครับแต่ยังอยู่นะครับ แต่ยังไม่หายไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้พี่ๆนะครับทำการถอดสายนะครับ ถอดสายจากUFI นะครับ ถอดสาย USB ถอดสายเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ถอดสาย UFI ด้วยนะครับ ทิ้งช่วงเวลาประมาณ1นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเริ่มตั้งแต่การทำให้พอร์ตมันค้างนั่นเองนะครับ ผมใช้ MIT แล้วกันนะครับ info นะครับ เสียบครับ ครับ ตัวนี้ปิดเลยนะครับ ก็จะได้พอร์ตมือถือค้างนะครับ พอร์ต MTK ค้างแล้วนะครับ เปิด EMC ขึ้นมาครับ นะครับ ขยายให้นะครับ กดติ๊กISP นะครับ ปรับ 1 ปรับ 48 นะครับ กด info ครับ เห็นไหมครับ ไอ้คำว่านะครับ error จะหายไปแล้วเห็นไหมครับ เมื่อกี้เรายัง error อยู่นะครับ หลักการคือ ซ่อมแซม partition เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดสายนะครับ ถอดสายให้หมดเลยนะครับ แล้วทำการเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะเจอเม็ดนะครับ หลังจากที่เจอเม็ดมันจะไม่ error แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ปกติเมื่อกี้เราจะ error นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เลือกเขียนไฟล์เข้าไปนะครับ ไฟล์ที่ผม dump ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เลือกเขียนประมาณ1จิกก่อนนะครับ1จิกก่อนนะครับ กดไว้ครับ ตัวนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ผมจะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันก็จะเขียนตั้งแต่บูท1บูท2นะครับ แล้วก็ user area แค่1จิกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเป็นการเขียนเป็น part อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะครับ เขียน ตอนนี้ผมเขียน user area แค่1จิกนะครับ อย่าลืมปรับ1จิกนะครับ ถ้า8จิกก็จะนานไปนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเขียนเสร็จนะครับ กด identify นะครับ1จิกนะครับ ที่เราเขียนไป ครับ มันจะยังไม่แสดงค่านะครับ แต่ค่า boot เนี่ยถูก fix เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มาคลิกที่ user area นะครับ มันก็จะเจอช่อง partition นะครับ ช่อง partition ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราก็เลือกนะครับ ไฟล์นะครับ backup ของOppo F7 นะครับ เข้ามานะครับ กด assign image นะครับ แล้วก็ทำการนะครับ แฟลชนะครับ โดยการติ๊กช่องครับที่เป็น ช่องค่าสัญญาณนะครับออกไปนะครับ นะครับ ด้านล่างเนี่ยครับ สังเกตว่า สีตรงเนี้ยมันจะไม่มีไฟล์นะครับ ถ้าตัว ROM ที่เรา dump ไว้เนี่ยมันมีไฟล์อยู่ มันก็จะเป็นตัวอักษรสีดำเข้มขึ้นมาเห็นไหมมีชื่อไฟล์นะครับ นะครับว่า <coughs> ที่เรา dump แล้วมันไม่มีไฟล์นะครับ มันก็จะมีไม่มีขึ้นมานะครับ ให้เราติ๊ก ออกไปนะครับ เพราะ user area นี้ขนาด50กว่าจิกเนี่ยจะเขียนนานมากนะครับ ก็ไม่ต้องนะครับ กดไว้เลยครับ จะใช้เวลาในการเขียน สักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็รอมันนะครับ เดี๋ยวกลับมาในส่วนของ การเขียนนะครับ ไฟล์ค่าสัญญาณกลับเข้าไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอชมครับ เราแฟดนะครับแฟดตัว ไฟล์ที่เป็น แยก partition แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จนถึงอันสุดท้ายนะครับ cache เนี่ยนะครับ แต่ว่า <coughs> port driver เนี่ย MDK ก็ยังค้างอยู่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการนะครับ เช็ค info อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ นะครับเนี่ยไม่มี error นะครับ ขึ้นชื่อ รุ่นนะครับรุ่นขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วผมก็จะแฟดนะครับ ไฟล์นะครับ เขาเรียกว่าไฟล์ ค่าสัญญาณกลับเข้าไปนะครับ รุ่นนี้นะครับ181โอเคนะครับ นะครับ181ครับ นะครับ มันก็จะมีไฟล์ที่เรา backup ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เลือกเอาเฉพาะช่องสีแดงก็ได้นะครับ ช่องสีแดงนะครับ project 1 project 2 NV Data ครับ โอเค นะครับ แล้วก็ทำการไว้เข้าไปครับ อันนี้ก็คือในขั้นตอนการเขียนไฟล์ security นะครับ มันก็จะไล่เขียนให้เรานะครับ ขณะที่ทำการเขียนนะครับ อย่าลืมว่า พอร์ตนะครับ MediaTek ก็ยังค้างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รอมันสักครู่นะครับ ในการเขียนไฟล์กลับเข้าไปนะครับ ครับ ตอนนี้มันก็เขียน NV Data เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการนะครับ Special Tag นะครับ for Factory Reset เลยนะครับ เราจะไม่ใช้คำสั่ง oppo หรือว่า vivo นะครับ ผมใช้คำสั่งนี้แล้วกันนะครับ ให้มันโอเคไปเลยนะครับ จบรอบเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอ ตัวโปรแกรมนะครับทำการ format นะครับ รอสักครู่ นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ทำให้พอร์ตมันค้างนะครับ ถึงจะทำงานได้โอเคครับ ก่อนถอดสายนะครับ กดเช็ค info นะครับ identify อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช็คค่าบูตต่างๆนะครับ ตามค่าบูตคือ 048 นะครับ 048 07 นะครับ แล้วก็ 02 ตัวนี้นะครับ โอเค ถ้ามันครบตามนี้นะครับ เราก็ทำการถอดลวดนะครับ
พี่รบกวนมีกำแล้วกันน้อง โทรศัพท์พี่มัน
ถอดลวดนะครับ ถอดลวดแล้วก็เปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ ก็มาลองกัน ครับ ว่าจะผ่านไหม ครับ เปิดติดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอชมนะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาหน้าปกติได้แล้วเห็นไหมครับ แต่ที่ก่อนหน้านี้เครื่องจะค้างนะครับ ครับ กดเช็ค IMEI สักนิดนึงนะครับ IMEI อยู่ครบเห็นไหมครับ ที่สำคัญคือเราต้อง backup ค่า IMEI ไว้นะครับ ถ้าเรา backup ไว้ก็อยู่ครบแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ พี่ๆลองทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ